อี พี นี้ยังอยู่ในเรื่องราวของชายแดนไทยกัมพูชานะครับท่านผู้ชมครับมาอัปเดตสถานการณ์กันหน่อยที่บ้านหนองจานนะฮะซึ่งตั้งแต่เมื่อวานนี้เมื่อค่ำคืนนี้และเมื่อช่วงสายท่านผู้ชมครับทางฝั่งของเขมรเติมคนเข้ามาไม่หยุดเลยตามภาพเนี่ยท่านผู้ชมครับผมก็มีหลักฐานนำมายืนยันนะนะคลิปจากทางฝั่งของเขมรเนี่ยมันเติมคนเข้ามาไม่หยุดนะครับทั้งเด็กทั้งผู้หญิงทั้งชาวบ้านเขมรหมู่บ้านข้างๆแล้วก็มีการจ้างกันมาหลักฐานคาตาแบบนี้แหละท่านผู้ชมครับเนี่ยแกนนำของเขมรนะครับชาวบ้านนะแกนนำชาวบ้านของเขมรนะครับพาคนเข้ามาเนี่ยก็จะได้รับเงินแบบนี้ท่านผู้ชมครับนี่เห็นไหมรับกันเห็นเห็นรู้ไหมว่าไอ้คนที่ให้นี่เป็นใครนายอุมเรียตีผู้ว่าราชการจังหวัดบันทายมีชัยของเขมร สำหรับการขนคนเข้ามาที่บ้านจันทร์ท่านผู้ชมครับนี่เยอะมากนี่เป็นการจัดฉากของทางฝั่งของเขมรนะฮะท่านผู้ชมในการขนคนเข้ามาเพื่อเป็นโล่มนุษย์ทั้งเด็กทั้งผู้หญิงทั้งคนแก่ดูครับถือไม้ยาวมาขนาดนี้นะฮะคุณคิดว่ามันจะไปสอยมะม่วงเลยครับไม่ฮะมันจะไปฟาดหัวพี่น้องสระแก้วที่เขาไปชุมนุมกันวันนี้เนี่ยเขานัดกันไปเขาทนไม่ไหวแล้วท่านผู้ชมครับคือทางรัฐเนี่ยไม่สามารถทำอะไรได้เลยพี่น้องประชาชนลงมือเองกันแล้วมันจะไม่มั่นใจกันขนาดนั้นเลยเหรอทั้งๆที่มีหมุดปักแดนทั้ง สี่สิบหก ทั้ง สี่สิบเจ็ด สองหลักปักตรงแนวดิ่งขนาดนั้นน่ะกระทรวงการต่างประเทศกองทัพบกพูดเป็นเสียงเดียวกันว่านั่นคือดินแดนอธิปไตยไทยถ้ามั่นใจกันขนาดนั้นก็ผลักดันมันออกไปเลยเฮ้ยทางรัฐคุณมีมาตรการอะไรบ้างเนี่ยทหารเขาไม่ทำร้ายประชาชนเขามีกฎมีระเบียบของเขานะทางภาครัฐจะต้องเข้ามาหนุนมาช่วยแล้วสำหรับเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจรถน้ำรถส้วมอะไรก็ตามขนมาเอามาผลักดันมันออกอย่าให้ต้องถึงมือชาวบ้านไทยนะเรื่องนี้เรื่องใหญ่ทางภาครัฐน่ะมาตรการป้องกันม็อบอ่ะงัดขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นกระสุนยางแก๊สน้ำตางัดออกมาเอามาช่วยชาวบ้านเงียบกริบเลยตอนนี้เองประชาชนนับร้อยชีวิตจะต้องไปยืนรวมตัวกันนะครับถ้าไม่มีทหารไทยของเราเนี่ยห้ามปรามเอาไว้เนี่ยมันปะทะกันไปตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วเสเบิร์ดลงไปห้ามชาวบ้านเองนะท่านผู้ชมวันนี้ก็ต้องบอกว่ามันเดือดดาลขนาดนั้นแล้วตอนนี้สำหรับชาวสระแก้วชาวบ้านไทยของเรามันทนไม่ไหวแล้วท่านผู้ชมครับกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะนะมันอยู่ในอธิปไตยไทยก็ต้องขับไล่มันออกไปชาวบ้านก็เห็นพ้องต้องกันว่าต้องทำแบบนั้นปล่อยให้มาถึงจุดนี้ได้ยังไงเนี่ยคือทางฝั่งของทหารเข้าใจเขาด้วยนะครับเขาไม่ทำร้ายประชาชนมันเกินกว่าเหตุนะทหารเนี่ยไม่ได้เอามาฆ่าประชาชนเขมรนะทหารเนี่ยเขาเอามาปกป้องประเทศสู้รบกันกับทหารด้วยกันเองมันมีเงื่อนไขบางข้อที่ทหารเองเนี่ยทำกับประชาชนเขมรไม่ได้ซึ่งเรื่องนี้เองชาวบ้านเข้าใจนะครับชาวบ้านเขาบอกว่าอันไหนที่ทหารทำไม่ได้ชาวบ้านอาจจะทำได้ช่วยกันโอ้โหนี่ซึ่งทางเขมรมันก็เหลี่ยมเยอะมันเอาทหารเนี่ยใส่ชุดพลเรือนเนี่ยนะครับเข้ามาผลักดันทหารไทยของเราเนี่ยหรือรวดหนามออกไปอย่างที่เห็นในภาพเนี่ยท่านผู้ชมครับนี่เป็นทหารกัมพูชาแต่งตัวเป็นพลเรือนนะครับซึ่งเข้ามาปะปนอยู่กับชาวบ้านในการหนุนให้ชาวบ้านเนี่ยนะครับรุกฮือพังรั้วเข้ามาในอธิปไตยของไทยของเราด้วย ซึ่งมันเป็นการละเมิดข้อตกลง จี บี ซี อย่างชัดเจนนะครับท่านผู้ชมที่เขมรกำลังทำอยู่ในตอนนี้และล่าสุดนี้มันก็กลายเป็นว่าทำให้ทางฝั่งของเขมรอ้างได้ว่าตอนนี้กำลังเกิดเหตุความไม่สงบและได้นำทหารของกัมพูชาเข้ามาแล้วนี่ฮะทหารเขมรยืนหน้าสลอนเต็มกันแล้วทีนี้มีหนำซ้ำเนี่ยเขมรมันทำได้ยังไงเนี่ยมันไปเชิญผู้สังเกตการชาติเดียวมาดูอะเฮ้ยผู้สังเกตการเนี่ยมันต้องมาพร้อมกันทั้งแปดชาติไม่ใช่เหรอ และมันไปเชิญชาติเดียวมาอย่างมาเลเซียเนี่ยนะ แล้วมาลงตรวจพื้นที่นะฮะท่านผู้ชมมาตามภาพนี้ตรงนี้ผมตั้งข้อสงสัยไว้ก่อนนะครับว่ามันเป็นพฤติกรรมที่เหมาะสมหรือไม่ที่ ผู้ช่วยทูตทหารมาเลเซีย มาคนเดียวมาลงพื้นที่แบบนี้ท่านผู้ชมครับมันไม่ใช่คณะผู้สังเกตการณ์แล้วอย่าใช้คำว่าคณะผู้สังเกตการณ์เพราะมาคนเดียว ซึ่งการเล่นเกมของเขมรครั้งนี้ชัดเจนท่านผู้ชมครับและผมก็มองว่ามันยิ่งชัดเจนไปมากกว่านั้นว่าทางฝั่งของมาเลเซียเนี่ยได้เลือกข้างไปแล้วด้วยการมาสังเกตการณ์นะครับตามข้อตกลงของ จี บี ซี เขาต้องมากันเป็นคณะนี่ดูท่านผู้ชมครับเชิญมาคนเดียวโดดๆเดียวๆแบบนี้เลยดูฮะดูมันทำ โอ้โหอันนี้ก็เกินไปนะฮะอันนี้ก็ขอให้ทางไทยนี่ตรวจสอบเรื่องนี้ด้วยแล้วกันนะครับผมมองว่ามันเป็นเรื่องที่ผิดปกติเอามากๆถึงแม้ว่าคณะผู้สังเกตการณ์จะไม่สามารถตัดสินถูกผิดอะไรก็ตามแต่การที่มันป้อนข้อมูลหลักฐานเท็จให้เนี่ยมันก็ไม่ถูกต้องรวมถึงการเชิญ คณะผู้สังเกตการณ์มาคนเดียวใช้คำว่าคนเดียวแบบนี้มันก็เป็นอะไรที่น่าสงสัยจับตาดูกันต่อไปนะครับเพราะว่าชาวบ้านสระแก้วลุกฮือกันแล้วนะฮะท่านผู้ชมหวั่นว่าจะมีการปะทะกันทั้งสองฝั่งนะถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นจริงเนี่ยมันมีผู้เสียชีวิตอย่างแน่นอนมีผู้บาดเจ็บอย่างแน่นอนแล้วรัฐบาลจะรับไหวไหมอ่ะ จะรับผิดชอบไหวไหมสำหรับเรื่องนี้นะครับรีบเข้ามาแก้ด่วนเลยนะครับเพราะว่าเขมรมันใช้ไม้นี้มันเอามนุษย์เป็นโล่ป้องกันซึ่งทหารไทยของเราก็ได้แค่ผลักดันอย่างเดียวนะครับเราไปขับไล่มันเนี่ยจะต้องใช้มาตรการจากทางภาครัฐเข้ามาช่วยด้วยนะครับการที่ผู้หลักผู้ใหญ่ประจำเมืองสระแก้วออกมาสัมภาษณ์นะครับนี่เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้เขมรลุกฮือขึ้นมานะทางฝั่งของโฆษกมาลีโสเจนตามันก็เอาไปเล่นเลยเอาไปบิดเลยนะครับกับคำให้สัมภาษณ์แบบนั้นบอกว่าโอ้โหมันเป็นป่าไม่มีโฉนงโฉนดโอ้โหแทงใจดำชาวบ้านปี๊ดปี๊ดเลยฮะแล้วมันก็ไปเกณฑ์คนมาอย่างที่ทราบนี่คือเขมรมันเล่นตามเกมแล้วนะฮะท่านผู้ชมครับมันบอกว่าก็พ่อเมืองคุณพูดว่านี่ไม่ใช่ที่ของไทยแล้วเนี่ยมันเป็นที่ป่าไม่มีโฉนงโฉนดเนี่ยเขมรมันก็มายึดสิท่านผู้ชมครับเนี่ยนี่คือผลกระทบที่มันต่อเนื่องนะฮะท่านผู้ชมซึ่งตรงนี้ผมก็ไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น กับการบริหารการจัดการของบ้านเรานะถึงเวลาแล้วที่จะตอบแทนประชาชนหลังจากที่ทำงานกินเงินภาษีประชาชนทุกเดือนทุกเดือนเนี่ยต้องตอบแทนแล้วตอนนี้ต้องขยับแล้วเข้ามาผลักดันเข้ามาช่วยซะก่อนที่มันจะบานปลายไปมากกว่านี้ถ้ามันเติมเข้ามาเยอะหลักหมื่นหลักแสนเนี่ยถึงตอนนั้นยากแล้วนะทีเนี้ยกำลังทหารก็เอาไม่อยู่เลยนะถ้ามันเติมมาเยอะขนาดเนี้ยท่านผู้ชมครับนี่มันเป็นแผนของฮุนเซนอยู่แล้วนะครับที่มันสั่งรบกับแม่ทัพภาคที่หนึ่งนะ แต่มันไม่ใช่เอาทหารมารบมันเอาชาวบ้านมารบ กับมทหนึ่งซึ่งก็ต้องเห็นใจมทด้วยนะครับเพราะว่าท่านเองก็มีมาตรการที่จำกัดมากในการใช้กำลังกับประชาชน ซึ่งเราจะไปอ้างว่าทหารมันแต่งชุดชาวบ้านเข้ามาไม่ได้นะครับเพราะว่าประชาคมโลกเขาไม่สนนั่นไม่ใช่ชุดทหารนะครับเขมรมันรู้จุดนี้นะครับมันดันเข้ามาเลย คือถ้าเรามีอาวุธยุทโธปกรณ์อย่างรถถังนะครับยานหุ้มเกราะต้องเอามาแล้วตอนนี้ต้องเอามานะครับจอดหน้าแนวแล้วตามเขตชายแดนตอนนี้ต้องเอาเข้ามาเพื่อที่จะขู่มันผลักดันมันออกไป เราใช้ แอล อาร์ เอ ดี ขับไล่อย่างเดียวไม่ได้นะฮะคือคลื่นเสียง นะฮะคลื่นเสียงที่มันกระทบแก้วหูทำให้ผู้ชุมนุมเนี่ยจะต้องสลายตัวออกไปเหมือนเมื่อวานนี้นะครับ คือมาตรการแบบนั้นอย่างเดียวเอาไม่อยู่มาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยขนมาเลยครับรถถังนะครับยานหุ้มเกราะขนมาจอดเลยเรียงกันเลยพื้นที่นาไร่ของชาวบ้านเนี่ยเขาไม่ว่าหรอกนะครับเขาต้องการที่ดินคืนกลับมา ซึ่งการกระทำแบบนี้มันชอบธรรมอยู่แล้วมันอยู่ในอธิปไตยไทยของเราเรามีสิทธิ์ที่จะนำยานเกราะรถหุ้มเกราะรถธงรถถังเข้ามาได้นะครับเอามาตรึงกำลังไว้ไม่ต้องไปยิงเอาไปขู่เฉยๆให้มันกลัวชาวบงชาวบ้านให้มันถอยออกไปแล้วก็ไปตั้งรั้วลวดหนามตามแนวชายแดนซะสร้างกำแพงแล้วก็ยังได้ท่านผู้ชมตรงนั้นเองเนี่ยคือถ้าทำเนี่ยมันทำได้นะเอาจริงจังเนี่ยมันทำได้เลยอ่ะ แต่ตอนนี้เองเนี่ยระมุนระม่อมเหลือเกินให้ทางเขมรเองมาชี้ด่าทหารไทยของเราเสียหายแบบนี้ในอธิปไตยไทยของเราด้วยย้ำอีกทีในพื้นที่ประเทศไทยนะ เฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงเราทำตามสันติเราทำตามกฎของสากลแต่เขมรมันไม่ได้ทำอย่างนั้นน่ะแล้วเราจะทำไปเพื่ออะไรอ่ะ เราก็ต้องยึดผลประโยชน์ของชาติเป็นหลักจริงไหมผมพูดถูกไหมเนี่ยถ้าพูดตรงไหนไม่ถูกก็ขอให้คอมเมนต์กันเข้ามาท่านผู้ชมครับบอกกล่าวกันด้วยในความรู้เท่าไม่ถึงการของผมแต่ผมรู้สึกอย่างนั้นจริงๆว่าตามกฎมงกฎหมายตามกฎสากลแล้วเราทำได้เราสามารถยืดพื้นที่ได้อันเป็นความชอบธรรมในเขตอธิปไตยของไทยถ้าเรามั่นใจว่ามันเป็นของไทยจริงๆซึ่งกระทรวงการต่างประเทศประกาศแล้วโฆษกกองทัพบกประกาศแล้วว่ามันเป็นของไทยอยู่ในอธิปไตยไทยก็ทำซะอย่าปล่อยให้ชาวบ้านสระแก้วต้องไปรบเองเลยนะฮะก็ต้องบอกว่ามันอันตราย นะครับถ้าชาวบ้านเสียชีวิตบาดเจ็บขึ้นมาเนี่ย มันคุ้มเลยครับมันไม่คุ้ม กลับกลายเป็นว่ามันจะเป็นตราบาปของหน่วยงานที่รับผิดชอบในพื้นที่สระแก้วด้วยนะผมจะบอกไว้ให้นะครับท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ลงมาใต้คลิปได้เลยนะครับ อี พี นี้นะฮะให้กำลังใจชาวสระแก้วชาวบ้านของเรากันต่อในการยึดพื้นที่ประเทศไทยของเรากลับคืนมานะฮะท่านผู้ชมครับรวมถึงให้กำลังใจแนวหน้าทหารไทยของเราด้วยตอนนี้เองทำงานลำบากเหลือเกินขอบคุณทุกท่านครับ อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ